แล้วอ่ะ
มีหน่อยดี
อ่ะให้เคลียร์เคลียร์ชัดๆไง
3 2 1 เข้าไปเลยนะอ่ะมา
รู้แล้ว อ่ะไอซ์
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันก็คือเป็นสาวโสด
สถานะคือ
อีกครั้ง
อืมเกิดอะไรขึ้นหลายคนตกใจเหมือนกันเนาะมันยังไม่ได้ออกมาพูดเลย
<laughs> คือแชปก็น่าจะได้พูดไปประมาณนึงแล้วแหละแต่คือของไอก็ประมาณนั้นแหละค่ะตามที่แชปพูดคือ
อืม
ทุกๆความสัมพันธ์ที่ไอมีมาตลอดคือเราก็ตั้งใจแล้วก็อยากให้มันดีในทุกๆครั้งเนาะแต่ว่า ในเมื่อถ้าสุดท้ายแล้วมันพยายามแล้วทุกคนทำดีที่สุดแล้วแต่ว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้
ค่ะ อืม
มันก็แค่ถอย
อืม
อืม
แล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆแบบช็อก
อื ม
โลกกันขนาดนั้น
ต้องพูดว่าช็อกโลกเลยเหรอแม่
มันเหมือนจะถึงฝั่งกันอยู่แล้ว
คืออ่ะเราขอแก้นิดนึงค่ะก็คือหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าได้มีการขอแต่งงานกันเกิดขึ้นแล้ว
เออ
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 ไม่มี
อ๋ออันนี้คือผิด
แล้วที่ภาพที่มันเหมือนเป็นถ่ายพรีเวดดิ้ง
การวางแผนคุย
เออ
นู่นนี่นั่นคือยังไง
งานล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
คือทั้งหมดที่เคยเห็นกันไปแบบภาพชุดแต่งงานภาพคู่หรืออะไรเงี้ยค่ะเป็นการจ้างงานโดยสตูเวดดิ้ง
อ๋อ เออ
อืม
ต่างๆที่เมื่อเขาเห็นว่าเราเปิดตัวเราเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็อยากได้ภาพคู่ที่เอาไป
ครับ เออเออเออ ครับ
อืม
ขายได้จริง
อ่
อืม
อะไร
ไม่
า
อย่างเงี้ย
ได้วิวาห์ล่มตามข่าว
ค่ะไม่ยังไม่ได้วิวาห์ล่มเพราะว่ายังไม่มี
อ๋อ
plan และยังไม่มีการขอแต่งงานกันเกิด
ครับ
อ่
ขึ้นนะคะ
ไอพี่ขออนุญาตถามก่อนหน้านี้ไอได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องว่าที่ไอต้องไปดูแลครอบครัวเพราะว่าคุณพ่อป่วย
า
จ้ะ
มันเป็นสาเหตุที่ทำให้รักครั้งนี้ของเรามันไม่ได้คุยกันหรือเปล่ามันทำให้เราเลยต้องมีปัญหาเรื่องเวลา
ยังไม่จบคำถาม
จะบอกว่าไงดีอ่ะ
เออกูไม่เข้าใจก็ไม่ต้องพูด
คือในเรื่องของเวลาถามว่ามัน มีส่วนไหมไอ้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนสำคัญของทุกๆความสัมพันธ์นะคะเรื่องเวลาเนาะแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเราทั้งคู่อะทำเต็มที่แล้วคือก็พยายามปรับกันแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
แล้วคือไม่ใช่แค่ส่วนเราที่เวลาคือเวลามันไม่ตรงกันดีกว่าทั้งคู่
อืม อืม
คือเขาเองเขาก็ทำงาน
อืม
เราเองเราก็มีงานของเราแล้วเราก็ยังมีเรื่องของที่บ้าน
ค่ะ
ที่เราต้องดูแลซึ่ง เราก็เข้าใจในทุกๆอย่างคือด้วยความที่เหมือนแบบเราก็โตประมาณนึงแล้วอะเนาะเราก็เข้าใจว่า
ครับ
มันก็เป็นภาระหน้าที่ของเราแหละที่เราจะต้องดูแลโดยที่เราไม่คาดหวังอะไรเลย
อืม อืม
เพราะว่ามันคือครอบครัวของเราเนาะเราก็ดูแลคุณพ่อเต็มที่เพราะว่า คุณพ่อป่วยมา หลายปีแล้วล่ะ
อืม คือมันอยู่ในจุดที่ตรงนี้มันไม่สามารถปรับแก้กันได้แล้วระหว่างคู่มันก็เลยต้องถอยกันทั้งคู่เลย
คือมันก็พยายามแล้วล่ะค่ะแต่ว่า
อืม
ในเรื่องเวลามันก็สำคัญเนาะพอเหมือน เวลามันไม่ตรงกันเหมือนอะไรอะไรที่เคยทำที่เคยมีกิจกรรมที่เคยเจอกันที่เคยไปไหนด้วยกันอะไรเงี้ยพอเวลามันเริ่มไม่ตรงกันอ่ะมันก็ห่าง
อืม อืมอืม อืมไปเองค่อยๆห่างไปเรื่อย
ใช่มันเหมือนมันเป็น มันไปโดยอัตโนมัติอะ
ๆอืม
แต่เหมือนพอถึงจุดจุดหนึ่งที่เรามารู้สึกตัวว่าเฮ้ย มันห่างไปแล้วว่ะ
อืม
เหมือนแบบเอ้ย มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
อ่า
ไม่ใช่เรื่องหมดรักอะไรแบบนี้
คือ มันไม่ ได้หมดละค่ะแต่คือมันเป็นเหมือนคือคู่เราไม่เคยทะเลาะกันเลยอย่างที่เราจะ
อืมที่แช
อืม
สัมภาษณ์
ปบอก
อืม
มาตลอดคือเราไม่เคยทะเลาะกันเลยเนื่องจากว่าคือแชปเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่เราเองเราก็โตประมาณนึงแล้วซึ่งเราเป็นคนที่ใจเขาใจเราเราจะเข้าใจเราจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆมันเลยทำให้เราไม่ทะเลาะกันแต่ว่า
อืม
พอในเรื่องของ เราจะเป็นคนที่ไม่เป็นไร ในทุกๆเรื่อง
อ่า
คือมันเป็นความเข้าใจที่เราก็เอ้ยอ๋อไม่ว่างทำงานอ๋อไม่ว่างเรางี้เขาไม่ว่างทำงานหรือเงี้ยคือต่างคนต่างเข้าใจอะค่ะ
อืม อืม อืม
พอมันเข้าใจอะไอ้ก็เลยรู้สึกว่า พอมันเข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยกลายเป็น ห่างไปเองโดยที่แบบ
อ่าฮะเออ
แล้วพอเรา
โดยไม่ทราบสาเหตุ
พอมันมารู้ตัวอีกทีก็คือเหมือนแบบ เฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ
ไม่เหมือนเดิมแล้วเออ
มันห่างกันไปแล้วอะแล้วเราก็มาคุยกันละ
อืม อืม
ว่าแบบ เฮ้ยเราต้องคุยกันแล้วแหละมันไม่เหมือนเดิมเนาะมันต้องทำยังไงให้ดีขึ้นได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามแล้วค่ะพยายามทำให้ดีขึ้นละแต่สุดท้ายแล้วอะ
อืม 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 อืม
เหมือนมันเดินไปไกลกว่าจุดที่มัน
ที่เรา
ค่ะอืม
ใช่ตรงนั้นไปแล้วมันเลยไปแล้วอะแล้วเราก็พยายามแล้วแต่ทีนี้เราก็เลยคุยกันว่า
อืม
ไม่เป็นไรเรายังมีงานเรายังมีอะไรที่ต้องทำเราก็มีภาระหน้าที่ของเราแล้วก็ ชีวิตเรามันต้องเดินไปอีกอะ ต่างคนต่างต้องมีภาระของตัวเองเราก็เป็นเพื่อนกันได้
เพราะฉะนั้นประเด็นที่มันมีข่าวออกมาว่าแบบว่ามีมือที่สามที่มันมีแบบไปพาดพิงคนอื่นแล้วเนี่ยคือไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมไอ
ตอนนี้ ยัง hurt อยู่ไหม
มือที่สามอะไรหรอ
เหมือนมันมีข่าวหลังจากที่ว่าเราเลิกกันแล้วมันคนก็ไปเออเหมือนเราไปโยงว่ามือที่สามหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ ไม่มีที่สามหรือเปล่ามีคนสงสัย เพราะว่าเราเลิกกันแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไง
อืมเหมือนคนตกใจ
คือสำหรับไอไม่ได้มีเรื่องมือที่สามนะคะ
ครับ
อืม
ในส่วนของเราสองคนเนาะเราก็ไม่ได้มีเรื่องมือที่สามแล้วก็เป็นการตกลงกันเองค่ะส่วนเมื่อกี้
เนี่ยอืม
อืม
พี่ถามว่าอะไรนะคะ
ยัง hurt อยู่ไหมคะ
คือ อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าทุกความสัมพันธ์ทุกความรักที่เกิดขึ้นอ่ะมันหวังอยากจะให้ไปถึงจุดหมายปลายทางอยู่แล้วล่ะแต่ว่าในเมื่อมันเป็นแบบเนี้ยมันก็อยู่ในจุดที่เราก็ต้องเข้าใจมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียดายไหมไอซ์เพราะว่าคบกันมาตั้งหลายปีเลย
เสียดาย
อืม
อืม
ก็เสียดาย
ยังมี เรื่องของธุรกิจเรื่องของว่า
ใชๆๆ
อืม่
เป็น
ก็
อย่าง
ยังไงต่อ
ยัง
นี้มันจะไงต่ออนาคต
ไปอะไร
คืออย่างที่บอกค่ะมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เราอยู่ใน วัยที่มีวุฒิภาวะ ทั้งคู่เนาะมันก็เลยทำให้เราคุยกันได้ว่าแบบ
อืม
งานก็คือส่วนงานเราก็ทำงานส่วนเรื่องความสัมพันธ์เราจากที่เป็นแฟนเราก็แค่ถอยมาเป็นเพื่อน
อืม อ่า
แสดงว่าทุกวันนี้ก็เจอหน้ากันได้คุยกันได้
เจอได้คุยได้ค่ะทุกวันนี้ก็ยังมีคุยงานไลน์คุยงานหรืออะไรกันก็มีค่ะก็
อื ม
ครับมีใครเป็นกาวใจไหมไอซ์สำหรับคู่เราเพราะว่าหลายๆคนเสียดายกับคู่เราเหมือนกัน
ปกติ ก็มีใครเป็นกาวใจไหมเหรอ ต้องบอกว่าเราแบบ เราคุยกันด้วยตัวเราเองมากกว่าว่าแบบ เออมันไปถึงจุดที่เรามันไปต่อไม่ได้จริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเองเราก็พยายามเป็นกาวให้กันเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็อยู่ในจุดที่
อ่า
อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันพอมันรู้ตัวอีกทีคือมันแบบ
ไปแล้ว
ห่างค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพยายามคุยกันบวกกับ หน้าที่หรือภาระในจุดที่เราห่างกันไปแล้วมันเยอะไปแล้วอ่ะมันก็เลยยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เป็นเหมือนเดิมโอเค
โอกาสจะกลับมาคุยกันมาคบกันอีกรอบในอนาคตมันมีมากน้อยแค่ไหน
คือเราคุยกันณวันนั้นเราคุยกันแล้วว่าแบบณตอนนี้ณวันนี้เป็นแบบนี้ดีที่สุดเรื่องอนาคตให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันเป็นเพื่อนกันได้เนาะทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาดีขึ้นไหมเพราะว่าดูตอนนั้นแชปเองก็เหมือนสภาพจิตใจแบบ
จะ hurt จะ hurt หนักอยู่
แย่ทั้งคู่นะเพราะว่าเราก็อย่างที่บอกค่ะว่าแบบ มันไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วอะเออเราก็ตั้งใจจริงๆที่จะ
อืม
เก็บเงินทำงานแบบอยากแต่งงานหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่เราก็อยากทำอยากให้มันไปถึงจุดๆนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ พอมันไปไม่ถึงอะมันก็มีความเสียใจมันก็มีความ fail อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนนี้เหมือนทั้งคู่ก็ยังทำใจไม่ได้ตัดใจไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ อย่างที่บอกค่ะว่าเหมือนแบบเราก็ต้องทำใจแล้วก็พยายาม move on แล้วก็มีหน้าที่ภาระของเรายังมีงานต้องทำแชปเองแชปก็มีงานตอนนี้แชปก็มีหนังแชปก็ต้องแบบโปรโมทหนังแชปก็มีละครอะไรเงี้ยของไอเองก็มีงานส่วนตัวที่ต้องทำแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ที่ต้องโฟกัสหลักๆเลยอะคือคุณพ่อ
อืม เออ
อ่าอืมเวลาคุณพ่อ
เพราะคุณพ่อก็หนัก
ตอนนี้ดูแลหัวใจตัวเองยังไงบ้าง
อยู่
ในแต่ละวันที่ให้มันผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ไอมีครอบครัวที่ support ดีมากๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็บวกกับการทำงานที่เราก็ยังมีภาระหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบมันก็อยู่ในอะไรที่เราต้องแยกให้ออกอะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่าความรักเราตอนนี้ก็คือขอปิดไว้ก่อน
ณตอนนี้อยู่แบบนี้ดีกว่าค่ะ
อืมโอเคเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณมากนะ
อ่ะไอเดี๋ยวขอกล้
ขอบคุณไอน
ะ
องพี่นะคะภาพนิ่งนะลูกนะหนึ่งสองโอ
ะเอาไปตรงนี้ก่อน